เมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์ ข้าแช่คานข้าแช่คานถลกหนังมันออกมาหมดถลกหนังมันออกมาหมด มันฆ่าวัวมันฆ่าควายเมา
โดยฐานต่างๆเน้นความสามัคคีนะครับดังนั้นนะครับ ครูหวังว่า นักเรียนทุกคนนะครับลูกเสือทุกคนนะครับ
มองใครมองใคร
ใจ ตัวเองท่านผู้เจริญซึ่งมาด้วยปัญญา
โอ้ยอัตตา
อ่าพบกันอีกรอบหนึ่งเนาะเมื่อเช้านี้พบกับยุวกาชาดแล้วนะครับวันนี้ก็พบทั้งลูกเสือและยุวะเลย
สมกองที่สาม
กองสมกองที่สาม
พร้อมที่จะได้รับการทดสอบแล้วครับ
พร้อมที่จะ
ได้รับ
ได้รับ
การทดสอบ
การทดสอบ
แล้วครับ
แล้วครับ
อะไร
ซึ่ง บางทีเราจะต้องข้ามแม่น้ำเนี่ยเราจะได้เราต้องโหนไป ซึ่งเราจะเป็นทาซาน
ไม่ใช่ไม่ใช่เพื่อนไปต่อท้ายกับตันเออเขารอดไปแล้วเออใครที่รอดแล้วไปต่อท้ายเออนั่นแหละ
ข้างล่างข้ามไปข้ามข้างล่าง
เพื่อนอยู่ไหนกันหมดวะเพื่อนอยู่ไหนกันหมดวะ นี่มาอยากกิน
ป ห้าปห้า ที่ได้อยู่คนเดียวของรางวัลปสิบปสิบ เห็นไหมเนี่ยเขายังท่องได้เลย
เลี้ยวซ้ายรถเลี้ยวขวา จ้ากระตุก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  กระตุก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 
ไม่ได้ เอาใหม่เอาใหม่
จ้ากระตุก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  รถเลี้ยวซ้ายรถเลี้ยวขวาจ้า